สวัสดีครับ วันนี้ ManU24 นะครับ พาไปดูสถานการณ์ของฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเพิ่งลงสนามพบกับเกาหลีใต้เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้สถานการณ์โอกาสเข้ารอบของไทยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ทีมชาติไทยนะครับ หลังจากที่ลงสนามไปแล้ว 3 นัด นัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเสมอเกาหลีใต้ได้ 1-1 นะครับทำให้เกมที่ 4 ที่กลับมาเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานกับเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่แฟนบอลให้ความสนใจเยอะมากๆ ในเกมนี้นะครับตั๋วขายโซเอาหมดเร็วมากนะครับ แล้วก็หลายคนมีความหวังนะครับว่าทีมไทยของเราจะสามารถสู้กับเกาหลีใต้ได้อย่างสนุกนะครับ ก็เกมนี้นะครับลงเตะไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่ามาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือของทีมชาติไทยจัดผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับในนัดที่พบกับเกาหลีใต้ในเกมที่บุกไปเสมอมานะครับประตูก็เป็นปฏิวัติคำไหมนะครับกองหลังก็มีแบ็กซ้ายธีราทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีมนะครับแบ็กขวานิโคลัสมิเคลสันเซนเตอร์เนี่ยเป็นพันษาเหมิบูลกับสุพันธ์ทองสงนะครับกองกลางครับวีรเทพป้อมพันธ์เล่นกับพีรดลฉ่ำรัศมีโดยมีชนาธิปสงกสินเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะแล้วก็3ประสานแดนหน้าครับทางซ้ายเป็นสุภโชคสารชาติทางขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับส่วนทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับโดยเกมนี้เขาจัดเต็มนะครับวางซุนฮอง ส่งอีคังอินแล้วก็โชกยูซองนะครับลงมาเป็นตัวจริงเล่นร่วมกับซนฮึงมินในเกมนี้เลยนะครับก็ช่วงเริ่มเกมนะครับไทยโอ้โหเกือบนำนะสุภโชคสารชาติได้ยิงตั้งแต่นาทีแรกแต่ว่าบอลข้ามคานไปน่าเสียดายมากนะครับครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าทางเกาหลีใต้เองก็วันนี้เขามาเล่นแบบไม่ประมาทเราเลยนะครับรัดกุมพอสมควรแล้วก็เล่นค่อนข้างระมัดระวังนะครับส่วนไทยเราพยายามสร้างเกมแต่ว่าโอ้ก็เจอความเหนียวแน่นของเกาหลีใต้นะครับทำให้เราเองก็บุกลำบากนะครับโดยเฉพาะ4ตัวบนของเราได้บอลน้อยมากนะครับได้บอลปุ๊บเกาหลีใต้จี้ใส่ทันทีโดยเฉพาะชนาธิปจับบอลปุ๊บโดนลุม2ลุม3แทบไม่มีโอกาสได้ส่งบอลหรือพลิกบอลเลยนะครับในเกมนี้ถือว่าเขาทำการบ้านมาดีมากๆนะครับแล้วก็ผ่านมา19 นาทีนะครับก็เป็นเกาหลีใต้นะครับที่นำจนได้อีคังอินนะครับแทงบอลให้กับโชกุยูซองหลุดไปยิงนะครับล็อกหลบปฏิวัติคำใหม่แล้วก็ปาดเข้ามาถึงหน้าประตูเนี่ยธีราทรพยายามจะไปสกัดจะไปเบรกบอลแล้วแต่ว่ามีอีแจซองนะครับวิ่งเข้าไปชาร์จตรงเส้นประตูเลยนะครับก็ลูกเข้าประตูไปกลายเป็นประตูนำให้กับทีมโสมขาวถือว่าลูกนี้ผมว่าง่ายไปนิดนึงแนวรับเราอาจจะเสียสมาธินิดนึงนะครับโดนแทงแล้วก็หลุดเลยแล้วก็เสียหายคือเราต้องเสียธีราทรไปด้วยในจังหวะนี้เพราะว่าเจ้าอุ้มวิ่งเข้าไปกระแทกกับเสาโกด้วยนะครับต้องเปลี่ยนออกไปเลยครึ่งหลังอิชิอิก็ปรับเกมลงมาใหม่เลยนะครับก็มีการเปิดเกมบุกในช่วงต้นเลยนะครับกดดันเกาหลีได้พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายโอ้โหมาเจอความยอดเยี่ยมของซนฮึงมินนะครับเป็นจังหวะที่อีคังอินเนี่ยจ่ายให้กับซนเนี่ยเจอกับสุพนันบุรีรัตน์แล้วก็หลอกโยกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ลอดขาปฏิวัติเข้าไปเลยนะครับก็เป็นเกาหลีนำ 2-0 คือเกมนี้เอาสุพนันลงมาแทนธีราทรแล้วก็มาเล่นแบ็คขวานะครับโยมิคอสันมาเล่นแบ็คซ้าย ก็ถือว่าเจ้าเซฟเนี่ยรับมือกับซนฮึงมินได้สนุกเลยนะครับในเกมนี้แต่ต้องยอมรับเลยว่าผมเห็นสุพนันเล่นไทยลีกมาเขาเป็นแบ็คที่ฟิตมากแทบจะไม่มีจังหวะเหนื่อยให้เห็นเลยขึ้นสุดลงสุดตลอดโอ้โหแต่เกมนี้ต้องมาดวลกับซนฮึงมินนักเตะระดับโลกผมเพิ่งเห็นเจ้าเซฟเหนื่อยเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ดูบอลมาโอ้โหเพราะว่าขึ้นไปช่วยเกมรุกแล้วเกมรับเนี่ยต้องมารับมือกับซนฮึงมินที่โอ้โหเล่นได้2เท้าไม่รู้จะโยกไปฝั่งไหนเลยแต่ถือว่าเซฟทำได้ดีมากในเกมนี้นะครับได้ประสบการณ์ไปเยอะมากเลยนะครับก็หลังจากโดน 2-0 ไทยก็พยายามแก้เกมนะครับมีส่งกองหน้าอะไรลงมาเพิ่มต่างๆเกาหลีก็แพ็กเกมแล้วรอสวน แล้วก็สุดท้ายไทยก็ต้านไม่ไหวครับมาโดนลูกที่3นะครับเป็นจังหวะเตะมุมนะครับแล้วก็คิมมินแจเนี่ยหม่งตั้งมาให้กับปาร์คจินซบนะครับยิงในเขตโทษจ่อๆเข้าไปเลยนะครับก็เป็นประตูปิดกล่องให้เกาหลีใต้นะครับเกมนี้บุกมาชนะไทย 3-0 นะครับซึ่งถามว่ามันเหนือความคาดหมายไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของเราก็ยังเป็นรองเขาดูเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยพอสู้ได้นะครับแต่ที่เป็นรองเลยคือความแข็งแกร่ง เราเจอเขาตัวๆเนี่ยโอ้โหสู้ยากจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเกมเหมือนไทยเราเองก็ไปเหนื่อยจากเกมที่ไปยันเสมอเข้ามาได้ท้ายเกมดูเรี่ยวแรงจะหดหายไปนะครับความร้อนไม่มีผลกับเกาหลีใต้เลยนะครับเขาบดเราได้ตลอดทั้งเกมเหมือนกันแข็งแกร่งจริงๆแต่ก็ถือว่า2นัดเราได้1แต้มจากเขาเนี่ยผมมองว่าไม่เสียหายเลยนะครับจากที่เรามองเนี่ยเรามองว่าเจอเกาหลีใต้ไปกลับเนี่ยเราแทบไม่มีทางได้แต้มอยู่แล้วน่าจะเป็น0แต่เราได้มา1ก็ถือเป็น1แต้มสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ไทยเนี่ยตอนนี้ยังมีโอกาสเปิดกว้างในการเข้ารอบอยู่ส่วนผลอีกคู่หนึ่งเนี่ยจีนนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเขาทำได้แค่เสมอสิงคโปร์ 2-2 นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเอาชนะสิงคโปร์ได้ 4-1 แม้ว่าจะเล่น10คนก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็น3คะแนนของเขาทำให้สถานการณ์ในกลุ่ม C นะครับเกาหลีใต้ตอนนี้4นัดมี10คะแนนนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับประตูได้เสียบวก11เลยนะครับเสียไปแค่ประตูเดียวก็คือประตูที่สุพนัทเหมือนตายิงเขานั่นเองนะครับส่วนอันดับ2ตอนนี้เป็นจีนนะครับ4นัด7คะแนนนะครับอันดับ3เป็นไทยนะครับ4นัด4คะแนนอันดับ4สิงคโปร์4นัด1คะแนนนะครับเพราะฉะนั้น2นัดสุดท้ายสำคัญนะครับไทยเราจะไปเยือนจีนวันที่6มิถุนายนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านพบกับสิงคโปร์วันที่11มิถุนายนนะครับสำคัญที่สุดคือเกมไปเยือนจีนนะครับตอนนี้ยังไม่รู้จะไปแข่งที่ไหนมีข่าวว่าจีนเนี่ยจะเลือกสนามแข่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นเอาไว้ดักไทยเลยนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือในเกมที่เขาชนะสิงคโปร์เนี่ยอู่เล่ยไปโดนใบเหลืองนะครับทำให้เกมหน้าเนี่ยอู่เล่ยกับไทยจะโดนแบนนะครับรวมถึงกองกลางของเขาที่โดนใบแดงด้วยจะขาด2ตัวแต่ที่น่ากลัวคือตอนนี้จีนเขาเปลี่ยนโค้ชใหม่เป็นโค้ชโครเอเชียแล้วก็ใช้นักเตะโอนสัญชาติด้วยนะครับกองหน้า2คนเขาเป็นบราซิลโอนสัญชาติตรงนี้ก็ถือว่าอันตรายสำหรับไทยนะครับแต่ถามว่า ถ้าดูมาตรฐานที่เราเจอกันนัดแรก ผมว่าไทยไม่ได้เป็นรองจีนเลยนะครับในตอนนี้ถือว่าน่าเสียดายมากที่นัดแรกเราไปแพ้เขาในบ้านก่อน แต่เอาละ2นัดสุดท้ายนะครับ ถ้าไทยบุกชนะจีนได้ก็จะมี 7 แต้มเท่ากันนะครับนัดสุดท้ายไทยเจอสิงคโปร์สบาย ถือว่าสบายกว่าเยอะ เพราะว่าจีนเนี่ยต้องไปเยือนเกาหลีใต้ด้วยนะครับ แต่ถามว่าถ้าไทยตอนนี้เสมอได้ไหมกับการบุกไปเยือนจีนนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็พอได้อยู่ ถ้าเสมอก็แต้มจะห่างกัน 3 แต้มเท่าเดิม แล้วไปลุ้นนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งไทยงานเบากว่า เพราะจะเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์นะครับ เก็บ 3 แต้มให้ได้ ส่วนจีนเนี่ยจะไปเยือนเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เกาหลีใต้เข้ารอบหรือยัง แล้วจะใช้ชุดไหนเจอกับจีนนะครับ อย่างน้อยภาวนาให้เกาหลีใต้เล่นเต็มที่ชนะจีนได้ เราก็ยังมีโอกาสที่จะแซงเข้ารอบนะครับ โดยที่สมมุติไทยชนะสิงคโปร์ 2-0 จีนไปแพ้เกาหลี 2-0 ประตูได้เสียก็จะกลับกันเป็นไทยที่ดีกว่าจีน นะครับ แต้มเท่ากันแต่ไทยประตูได้เสียดีกว่า รอบนี้วัดที่ประตูได้เสียนะครับ ก็จะเป็นไทยเข้ารอบแบบนี้ แต่ถ้าหากไทยไปแพ้จีนในนัดต่อไปเนี่ยก็คือ game over จบเลยนะครับ ไทยจะตกรอบแล้วก็จะไม่ได้เข้าไปเล่นในรอบต่อไปนะครับ ทีนี้มาสรุปสถานการณ์ของแต่ละกลุ่มกันหน่อยนะครับ ก็กลุ่ม A นะครับ นัดที่4เนี่ยอินเดียแพ้อัฟกานิสถาน 1-2 คูเวตแพ้กาตาร์ 1-2 นะครับ กลุ่มนี้กาตาร์4นัดชนะ 4 นัดรวด เก็บ 12 แต้มเต็มเข้ารอบเรียบร้อยสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 โซนเอเชีย ส่วนอันดับ 2 ของกลุ่มเนี่ยยังแย่งกันอยู่ระหว่างอินเดียอัฟกานิสถานหรือว่าคูเวตนะครับ โอกาสเปิดกว้างทั้งหมดเลยเพราะว่าแต้มไม่หนีกัน กลุ่ม B นะครับ กลุ่มนี้นัดที่4เนี่ยมีปัญหาก็คือในเกมกับเกาหลีเหนือพบกับญี่ปุ่นนะครับ เกมนี้ทางเกาหลีเหนือ ขอแจ้งยกเลิกแข่งขันนะครับ ไม่ยอมให้ญี่ปุ่นมาเยือนนะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่าทางฟีฟ่าจะตัดสิทธิ์ให้ญี่ปุ่นชนะบายไปเลยนะครับในเกมนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งซีเรียถล่มเมียนมา 7-0 นะครับ เมียนมาก็โดนใบแดงไปด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็เลยทำให้ณปัจจุบันนะครับ ญี่ปุ่นก็แข่ง 3 นัดก็จะมี 9 แต้ม ตามด้วยซีเรียมี 7 แต้ม เกาหลีเหนือ 3 แล้วก็เมียนมา 1 นะครับ ซึ่งถ้าญี่ปุ่นได้ 3 แต้มบายในเกมที่ชนะเกาหลีเหนือนะก็จะมี 12 ก็เข้ารอบเลยนะครับ ส่วนซีเรียตอนนี้มี 7 แต้มก็ถือว่าได้เปรียบเยอะนะครับ ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ย 3 นัดแรกที่เตะเนี่ยเขาไปเยือนหมดเลยนะครับ แล้วก็ 3 นัดหลังเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าบ้าน แต่ตอนนี้คือไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง เพราะนัดกับญี่ปุ่นก็ cancel ไปแล้ว และอีก 2 นัดเนี่ยเขาจะยอมให้ซีเรียกับเมียนมาเข้ามาเยือนหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับ ก็ถือว่าวุ่นวายพอสมควรสำหรับกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่ม C เล่าไปแล้วนะครับ ก็เกาหลีใต้ 10 แต้มนะครับ ส่วนจีนกับไทยก็ลุ้นเอานะครับใน 2 นัดที่เหลือ กลุ่ม D นะครับคีร์กิสถานชนะไชนีสไทเป 5-1 แล้วก็มาเลเซียแพ้โอมานคาบ้า 0-2 เลยนะครับ กลุ่มนี้ 4 นัดคีร์กิสถานกับโอมานมี 9 แต้มเท่ากันนะครับ แล้วก็มาเลเซียมี 6 แต้ม ก็ต้องลุ้นกัน 2 นัดที่เหลือนะครับ ส่วนไชนีสไทเปตกรอบแล้วนะครับ ไม่มีแต้ม กลุ่ม E ครับอุซเบกิสถานนะครับ ชนะฮ่องกง 3-0 แล้วก็เติร์กเมนิสถานแพ้อิหร่าน 0-1 กลุ่มนี้อิหร่านนะครับ 4 นัด 10 แต้ม เท่ากับอุซเบกิสถานเลยนะครับ เป็น 2 ทีมที่ เข้ารอบต่อไปเรียบร้อยส่วนเติร์กเมนิสถานกับฮ่องกงตกรอบนะครับกลุ่ม F นะครับโอ้โหกลุ่มนี้นี่เป็นที่พูดถึงอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเวียดนามแพ้อินโดนีเซียไปกลับเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้อินโดนีเซียคาบ้าน 0-3 ทำให้ฟิลิปทรุสซิเย่นะครับกุนซือชาวฝรั่งเศสโดนปลดออกไปเรียบร้อยแล้วส่วนอีกคู่หนึ่งฟิลิปปินส์แพ้อิรักคาบ้าน 0-5 เลยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเวียดนามเขาตอนที่จับฉลากเนี่ยเขาก็มาแรงอยู่จับฉลากมาแบบนี้คือเขามองว่าโอ้โหโอกาสเข้ารอบเขาสดใสเลยแต่เล่นไปเล่นมาพอเวียดนามมีการเปลี่ยนโค้ชทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะครับเวียดนามกลายเป็นทีมแบบธรรมดาไปเลยตอนนี้กลายเป็นอินโดนีเซียของชินแตยังนะครับที่เล่นดีแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยไปขุดนักเตะลูกครึ่งในยุโรปเนี่ยมาเสริมทีมด้วยยิ่งแข็งไปกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้กลุ่มนี้นะครับอิรักแข่ง4นัด12แต้มเต็มก็เข้ารอบเรียบร้อยนะครับอันดับ2อินโดนีเซียมี7แต้มนะครับอันดับ3เวียดนาม3คะแนนนะครับก็ถือว่า2นัดสุดท้ายนะครับเวียดนามชี้ชะตาเลยนะครับเจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็ไปเยือนอิรักงานหนักจริงๆโอกาสตกรอบสูงมากนะครับส่วนอันดับ4ฟิลิปปินส์มี1คะแนนก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับสำหรับการลุ้นเข้ารอบกลุ่ม G นะครับจอร์แดนนะครับถล่มปากีสถาน 7-0 แล้วก็ทาจิกิสถานเสมอกับซาอุดิอาระเบีย 1-1 กลุ่มนี้ซาอุนะครับ4นัด10แต้มนะครับอันดับ2เป็นจอร์แดน7คะแนนทาจิกิสถาน5คะแนนปากีสถานไม่มีคะแนนนะครับก็นัดต่อไปน่าจะรู้เรื่องสำหรับทีมเข้ารอบสำหรับกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม H ครับบาเรนถล่มเนปาล 3-0 แล้วก็เยเมนแพ้ UAE 0-3 นะครับกลุ่มนี้ UAE 4นัด12แต้มเข้ารอบแล้วนะครับอันดับ2เป็นบาเรน9แต้มแล้วก็อันดับ3เป็นเยเมน3แต้มบาเรนเกมต่อไปขออย่างน้อยคะแนนเดียวก็เข้ารอบแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม I นะครับบังกลาเทศแพ้ปาเลสไตน์ 0-1 แล้วก็เลบานอนแพ้ออสเตรเลีย 0-5 ออสเตรเลีย4นัด12แต้มเข้ารอบแล้วนะครับอันดับ2ปาเลสไตน์7แต้มอันดับ3เลบานอน2แต้มนะครับแล้วก็บังกลาเทศ1แต้มก็ปาเลสไตน์โอกาสเข้ารอบตามออสเตรเลียค่อนข้างสูงเลยสำหรับกลุ่มนี้โดยรอบคัดเลือกรอบที่3ของโซนเอเชียเนี่ยเขาจะคัดแชมป์กับรองแชมป์ของเนี่ยแต่ละกลุ่มที่ผมเล่าให้ฟังไปรวมทั้งหมดเนี่ย18ทีมนะครับแล้วเขาจะไปแบ่งเป็น3กลุ่มแล้วก็ไปคัดกันอีกทีหนึ่งซึ่งโซนเอเชียได้โควต้า8ทีมครึ่งนะครับครั้งนี้ถือว่าถ้าเราหลุดเข้ารอบไปได้ ก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่ก็ย้ำอีกทีนะครับไทยของเรานะครับนัดต่อไปนะครับจะบุกไปเยือนจีนวันที่6มิถุนายนนี้นะครับยังไม่ทราบสนามแข่งขันแล้วก็จะกลับมาเล่นที่ราชมังวันที่11มิถุนายนพบกับสิงคโปร์นะครับที่สำคัญคือเกมเยือนจีนอย่างน้อยต้องมีคะแนนกลับออกมาให้ได้แล้วก็นัดกับสิงคโปร์เก็บ3แต้มให้ได้นะครับหรือถ้าให้ดีก็ชนะทั้ง2นัดจบเลยนะครับไทยเข้ารอบแน่นอนอ่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่มาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ